เลยฮะ
โอเซดา
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS หล่อไหมโอ้โหวันนี้บอกเลย ความหล่อเกินร้อย ความอร่อยเกินล้านนะฮะ
นี่
ความน่ารักเต็มงานแน่นอนนะก่อนได้คะแนนนะหนึ่งสองสามไอ้ยแป๊บหนึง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 นะ
ไม่ไม่เขาให้หยิบนะไม่ให้จับมือ
ประกาศโจทย์ก่อน
พี่พี่พี่
นะ โอ้หยิบไม่ถูกเว้ย
ไอ้ผมว่า
อย่า
ช่วงนี้
มันแห้งหมดแล้วไม่
ช่วงนี้พี่ไทยแปลกๆนะ
ไม่ไม่ผมกลัวเขาเล่นมุกไงแหม
อ๋อ หลังหลังวันเกิด
กลัวเขาชอบเล่นมุกไง
เฮ้ย thank you
หลังวันเกิดคุณมานี่คุณ
ถือว่าช่วยกันเป็นช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ยังไม่มีใครทำอะไรเลย
เขาชอบเล่นมุก
ใช่ นอกจากยังไม่มีใครทำอะไรเลย พี่แบมยังไม่ได้ให้โจทย์เลยนะฮะเออ
เอ้ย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 
โอเคโอเค มาฮะ เกมที่หนึ่ง
พี่แอบดูเลยค่อยดู
เออ เกมที่หนึ่งเกมที่หนึ่ง
ไม่เห็นแล้วพี่แบบเมื่อกี้เออทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะโอเค
อ่ามา
พี่แบมพี่แบม set up ใหม่
set up ใหม่ set up ใหม่ถ้าพร้อมแล้ว ระหว่างกรอบกับอร่อยครับ พี่พีมและพี่คอปเปอร์ โปเต้ครับ
ผมโปเต้
ไปดูโปเต้อ่ารับไปก่อนเลยหนึ่งคะแนนนะ
โอเคครับ
ขอเอ่อ
อันนี้คือดวงล้วนๆเลยใช่ไหม
กรอบนะฮะ
ไม่รู้ล้วนๆดวงล้วนๆเลย
ความสามารถครับ
ใช่แล้ว
เร็วก็ไม่ช่วยด้วย
ใช่แล้ว อ่ะต่อใส่กลับเข้าไปฮะ ใส่กลับเข้าไป มีแก้มืออีกรอบหนึ่งปาปริก้าครับ
โอ้เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
ใคร ใครได้ ใครได้
โฟมรถ
เออ
ปาปริก้าอยู่ในนี้เปล่า
เฮ้ยอย่ามองอย่ามอง
เจอดินามิก้านามิก้า
อ่า
เย้
เย
กรอบหนึ่งอร่อยห้นึ่งโอเค
มา
ดีมาก
ผมชนะคุณอยู่แล้วครับ
แน่ใจเหรอ
โอเค พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว คอนเน่ฮะ
จังสู้สู้จังเอาไม่ใช่อันนั้น
นี่อะไรปาปริก้า ไม่ใช่
เปลี่ยนเปลี่ยน
จังไม่ใช่อันนั้น
โปเต้
เอาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้เอาเอาแต่โปเต้ไม่ต้องเอาปาปริก้า
เขาใส่เขาใส่ไว้เอ้ยนี่ไงโฟมออกมา
ลูกบอล
โฟมมาโฟมโฟม
คอนเน่ คอนเน่
เอ้า
คอนเน่อลันถูก
เอ้า พี่ผมเป็นโอ้โห ปาปริก้า
เฮ้ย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 
โอ้โหใจเย็นใจเย็นก่อนจะแตกแล้วเฮ้ย
สู้สู้ซ่าซ่า
ไม่ถ้าถ้าทุกคนถ้าทุกคนดู
แบบว่าคนละหนึ่งคะแนนไปเลย
อ่า
อ่าโอเค คนละหนึ่งคะแนนเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเค
อันนี้
จบละจบละโอเคไปต่อ
จบละ จบแล้ว
ไปต่อ มาฮะ ระหว่างกรอบกับอร่อย พร้อมนะ คอนเน่ฮะ เย้ พี่มาร์คใช่ไหม ถูกต้อง
ทำไมมันเร็วจังเลยอะ
แก้มือแก้มือ แก้มือ อีกรอบฮะ มาสามสองหนึ่งโปเต้ครับ
เฮ้ย
เอ้
อ่า
ไอ้นี้ไวจริงๆไอ้
ยจัดไป อร่อยหนึ่งคะแน น
เปอร์บอกให้มอง
ไปต่อใช่ครับ ไปต่อเลย
อ่ะเสร็จแล้ว
อย่าอย่า
มาไว
มาแล้ว
เฮ้ย
พอลูกพ่อลูกพ่อลูก
พอลูกพอลูก
พ่อไทยของน้องเอ
อ่านมาเยอะดูทรง
มา พี่ไทย พี่เอเอนะ พร้อมนะปาปิก้าครับ
พี่เกอร์พี่เกอร์จะยอมน้องไหม
เฮ้ย
ทำไมคุณคุณคุณ
เฮ้ยพี่ก็พี่ก็ยอมน้องเลยดิ
เออ ไม่เป็นไร
เฮ้ยเราทีมเดียวกันเราทีมเดียวกัน
อะไรนะ
เออเราทีมเดียวกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณทีมใครอ่ะ
หน่อยดิเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้สูสีดูดีมาก
เสมอเลยว่ะ
อ่า
สูสีดูดีมาก
สูสีดูดี
ไปต่อไปต่อ
สวยตรงที่เดิม
เอาว่าที่
ฟัง
เดิม
บอก
เบาเบาเบา
โอเค
เบา
พี่แกเกินเธอก็ยังสวยดี
เบา
เธอ
มาจากไหน
เออมีเรื่องอะไรที่พี่แบมไม่รู้ป่ะฮะ
เยอะเลยพี่
เหรอไปงั้นเราไปคุยกันหลังไมค์นิดนึงนะฮะ มาพร้อมฟังโจทย์นะ
ครับ
โอเค กรอบและอร่อยครับโปเต้อ่ะเอ้ยพี่ขุนพลนะจัดไป
คุณก็เก่งกันเนาะ
เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดตาต่อให้
เอ้ย
โอ้ย ต่อให้อีก
เดี๋ยวปิดตาแล้วปิดใจด้วยไหมฮะ
แหม
เดี๋ยวดูก่อนก็ได้พี่
อ่าโอเค ได้ได้ได้
อะไรอะมา
ได้ฮะ คอนเน่ฮะ โอ้โหเปียวเปียว
ยอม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 
เฮ้ย
ยอมยอมให้ในเกมนี้หรืออะไรฮะ
ยอมเกมนี้เกมนี้เกม
เอา
โอเคโอเค
นี้
ยอมไปข้างหลังดีกว่า
โอเค โอเค ไปข้างหลังกันดีกว่า มาฮะ
เอา เอาอะไร
มา
เขาสนิทกันนะครับช่วงนี้ เพื่อนซีกัน
สุดท้ายแล้วนะ
ครับ
พี่ภูและพี่เน็กนะ
ครับ
โอเคปาปริก้าครับ
วันนี้มันจะเจอ
คุณจับอะไรกัน
มันมันมีจริงป่ะน่ะในนั้นอ่ะ
มันมีป่ะน่ะ
หาอะไรกันนะ เดี๋ยวคุณหาอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยทำอะไร
อะไร
เอาสักอันสักอันเถอะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
เราไม่มีเวลาเล่นเกมที่สองแล้วนะฮะ
ตั้งใจปะเนี่ย
เฮ้ย คุย คุยหาอะไร
มันหายไปไหนแล้วอ้า
เฮ้ยหาหายากเลยเนี่ย
ไม่ยากเลยพี่นิกอย่ายอมนิก
เยี่ยมมาก
ไม่คือไม่ผมจับแล้วผมแบบเออแต่
นิกอย่ายอมนิก
พี่ภูนำไปก่อน
คอนเน่ไง คุณเอาไหนก็ได้หยิบหยิบไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ โอเค สุดท้ายแล้วสุดท้าย สุดท้ายสามสองหนึ่งคอนเน่ครับ
เออมีการมองกันด้วยนะครับ
เอ้พี่เน็กนะ
จบแล้วครับเกมนี้
เก่งมากแชมป์
ใครชนะครับ
ซ้ายดิ
กรอบหรืออร่อยชนะครับ
ใครใคร
รอย
อร่อยครับ
ซ้ายหรือขวาดีกว่า
กรอบรับไปได้ 6 คะแนน
เฮ้ยแล้ว
ส่วนอร่อยได้ไป 7 คะแนน
อร่อย
เฮ้ย
อร่อยชนะฮะ
เฮ้ย
ทำไมอะครับพี่
โอ้โห ยินดีด้วยกับอร่อยฮะ
พี่เดี๋ยวมันสิบสามนะ
อะไรนะ
แต่มันต้องเท่ากันดิ
เพราะว่ามันมีเสมอเมื่อกี้ ใช่ปะเนี่ยอุ้ยเออมันมี
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย
โอ้โห
ไม่ถ้าถ้าผมยอมเมื่อกี้ มันก็จะหนักกว่านี้นะเออ
อ๋อ
อันนี้คือเอาอย่าง
โปปาคอน
โปรมาคอน
โปปาคอน
โปปคอน
โปปาคอน
POPACORN Useful Food โปเต้ปาปริก้าคอนเน่
ถูกต้องไปต่อครับไปต่อ
เก่งว่ะเก่ง อ่านสคริปต์แล้วเนี่ย
โปปะ
โปโป
บีบี
โปปะคอนโปปะคอน
โปปาคอนบีบี
เฮ้ยเปอร์เปอร์เปอร์ห้ามพูด
บีบัสเพลงใหม่ next
ถูกแล้วป่ะเมื่อกี้ถูกถูกแล้วป่ะ
โพบีบี POPACORN
โปโปปาคอน
โปปะคอนโปปะคอนโปปะคอน
โปโปโปเพลงใหม่ไงบีบีไง
โปปะคอน โปปะคอน
โปโปปาคอนโปโปปาคอน
บีบลอ่ะบีบลัสบีบลัส
เออถูกต้องไปต่อครับ
บีบลัส
โป
โปโป
โป
ต่อย
โปโป
โป
บัส
โปโป
กิน
อาปา
กินโปเต้
ปา
โป
ปาปา
แปรงฟันป้อน
โปปะ
ปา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 
โป
โป
ปาปา
อร่อย
ปาปา
อร่อย
โป
โป
ป้า
ปาปา
โอเคพี่กิน
ปาปากา
โป
มันป้าอะไรเงียบเงียบ
ข้ามไหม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 ข้าม
ข้าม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 ได้ข้ามข้ามโอเค
โปโป
โปครับโปโปโปปะโปปะ
เปียบเปียบเปียบ
ปาปาปา
โปโปโป
น่ารัก โปป้า รวมเป็นรวมเป็นรวมกันเป็นถูกต้องไปต่อครับไปต่อ
น่ารักน่ารักเปียบน่ารัก โป
โอ้โห
โป
โป
โปโปอ่ะบัส
โมโปโป
โป กรอบกรอบกรอบ
โป
กรอบ
โป
บัสกรอบ
โอ้โป
โปเต้กรอบ
โปโป
โปโป
โปเรา
โปโปโป
กรอบอร่อยกรอบอร่อยอร่อยกรอบ
ปา
เย่ดีใจกระโดด เย่สำเร็จเย่ดีใจกระโดด
โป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 
โปโป
กระโดด
โปโป
ปา
โป
ผมชอบคุณว่ะคุณผมชอบ้คุณ
เย ปา
ข้ามไหมข้ามไหมคำเนี้ย
โปโปโป ข้ามได้ข้ามได้สิบวิสุดท้าย
ข้ามครับข้าม เอ เอเอมีไหมนะเอ
สิบวิสุดท้ายมา
โป
บัส
เอมีไหมไหมลูกอุ้ยเป็นคำเดิมนี่หว่า
เรากิน
ปาปาปา
อร่อยจังเลย
หมดเวลา
ยาก
ปะปะปอน
โปปะคอน
ปาปาปอปาปาปา
โปปะปาปิก้าโปปาคอน
โปโป เออ
ถูกแล้วเหรอ
ได้ถูกแล้ว
เอ้ยโจโจทย์นี้ได้เหรอ
เฮ้ยวันนี้อากาศดีปะวันนี้แบบ
โจทย์นี้ได้เหรอ
โปปาคอนโปบาคอนเน่
ฟ้าฝนเป็นใจ
วันนี้อากาศดีครับทุกคน
โปบาคอนโปบาคอนเมง
ใช่ใช่วันนี้มีคน
ถูกต้องถูกต้องได้แล้วได้แล้วไปต่อเลยครับ
น่ารักเฮ้ยวันนี้คนมาเยอะมากเลย
เอ อว้า
มาเยอะ
ว
ใช่ใช่ใช่
มากเลยเนี่ย
แอคได้
เฮ้ยทุกคนน่ารักจังเลยวันนี้
วันนี้เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้สีเขียว
เตาเตาเตาเออเออ ยูซูเตา
เออ
เขียว
โป
โป
ฟ้าสีฟ้าต้นไม้สี
โป
สูง
เขียว
อา
โอ้
ต้นไม้
สีเหลือง
yellow
อาโป
มะม่วง
โป
เฮ้ยตึกตึกเฮ้ย
บัส
มะม่วง
วันนี้เดี๋ยวมีมีไปซ้อมต่อนี่ใช่ไหม
โป โป พี่แบม
โบ
มี
ใช่
โป
ซ้อมต่อ
โบ
โป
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 เฮ้ยเป็นไงบ้างวะเปอร์ช่วงนี้
โปโป
ก็ก็สบายดี
แบมแบม
โนโป
โป
คุยกับเขาไหม
แดงแดง
โน
เตา
เออ
โบโบ
เต่าเต่าเดิน
โป
เต่าย่าน
โปโป
เต่าทองเต่าทอง
โปโป
เต่า
เต่าตอง
โปเต่าโป
เต่า
โอ้
โป
โบ
ทอง
เต่าทอง
ทอง
เต่าเฮ้ย
พี่เต่าเต้า
พี่เต่า พี่เต่า ถูกต้องถูกต้อง
เต่า โอ้ย
ต่อต่อ
เออ โปโปโป
โปโป
ว้าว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 
โปโป เออเออ
โปโปโป
ถูกถูกแล้วถูกแล้วว้าวว้าวว้าวเทบ้าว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 
โปโป โปโปโป
เธอเปลี่ยนให้บ้าบ้าเป็นบ้าบ้า
โป โป
เออ
เฮ้ยใจเย็นโป
อ๋อโป
โปโป
โป
เธอบอกว่าเธอไม่ใช่เธอไม่ใช่
โป เออ
เฮ้ยทำไม
ทำไมตกลงง่าย
ถูกยังครบยัง
ปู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 
โป
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โป
สามหรือสี่
นึกไม่ออกแล้วอะ
โปโปโป
เฮ้ยนึกไม่ออกเลยอะ
โป
หายใจทิ้งเหรอ
โป เออก๋วยเตี๋ยวราเมง
อ๋อ อ๋อ
โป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 
อร่อยตุ๊ราเมงเผ็ดร้อน
อ๋อยย
ราเมงราเมงราเมงโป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 
ร้อนราเมงราเมงร้อน ราเมงร้อนมากเลยนะ
โอ้
ปะโปโปโป
ออกเออ กินราเมง
โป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 
กังฟูแพนด้าโปโป
โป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 
โปโปโป
ตื่นตอนเย็นไป
โป โปโปโป
โปโปโปเอ้ยปุ๊บ
โปโป
แช่ออนเซ็นกินราเมงโปโป
ห้าวิสุดท้าย
โปโป
โป
โปโป
โปโป
เผ็ดร้อนร้อนเผ็ด
หมดเวลา
โอ้ย
ยากจริง
โอ้
อันนี้ยาก
โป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 สไปซี่ราเมงไง
พี่ฮาร์ดลองมาเป็นผมไหม
ปรบมือให้กับพี่ไทยด้วย
มือครับ
มันไม่ง่าย มันไม่ง่าย
อ่าคนนึงไม่ขำก็แพ้
โอ้โอ้ต้องใช่ต้อง
อ่า
ต้องต้องทำให้ขำหมดทุกคนต้องยิ้มหลุดยิ้ม
โอเคได้ครับ
ได้
ทุกคน ทุกคนช่วยกันดู งั้นแปลว่าต้อง ต้องไม่ยืนบังเนาะ เออ จะทำยังไงก็ได้แหละ อยู่รอบๆบริเวณเนี้ยใช่ไหมฮะสามสิบวินะ เนาะโอเค พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว ต้องทำให้ได้นะ นี่นี่นี่อ้าว ช่างภาพมาแล้ว
โอ้
ที่ผมเห็นยังไม่เริ่มก็เริ่มยิ้มกันทุกคนแล้วเนี่ย
อันนี้คุณอะไรอ่ะ คุณเอาเลยเหรอ คุณอะไรเป็นตากล้อง
ตากล้องท่านหนึ่งโอเค นี่ ลูกพ่อลูกพ่อโอเค
อันนี้ยังยังไม่เริ่มใช่ไหม
ยังครับยังอ่ะถ้างั้นเริ่มเริ่มเริ่มเลยนะหนึ่งสองสาม อ้าว้า
งับ
เฮ้ยไทยจมูกรูแบบว่ากว้างมากเลยอ่ะ พี่ฮาร์ดมากับใครครับ
พี่ฮาร์ด
กล้อง กล้องตัดตัดสลับให้หน่อยฮะกล้อง
คนใต้
คุณจะมาอยู่ดีจะมาตึงอะไรตอนเนี้ย
เออ
ทำไมยากจังเลยอ่ะ
เออ มันยากอ่ะเอาจริง
หมดเวลา
เดี๋ยวนะครับ ผมฟ้องคุณได้ไหมเนี่ย PDPA คูณสิบหรือคูณสองคูณจมูกผมเนี่ย
พี่ดีเดคูณสิบเลยเหรอโอ้ใกล้ขนาดนี้เออ
คุณต้องเต้นกันแล้วแหละ
PDP อาจจะคูณสิบฮะ แต่ว่าเต้น
คูณสิบ
POPACORN อ่ะ คูณพันครับผม
หนัก
นะทำภารกิจไม่สำเร็จนะฮะ POPACORN พันเปอร์เซ็นต์พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับพร้อมครับ
เอาแบบเต้นแค่ทีมแพ้หรือว่าทีมชนะด้วย
แค่ทีมแพ้
ไม่แพ้สิ
โหพี่อาร์ตพูดมาอย่างนี้ ผมว่าเราขัดเขาไม่ได้แล้วแหละครับ
ครับ
เออ
โหคุณจะแบบไม่ได้แล้วป่ะ
แหมเราต้องรับฟังเสียงเขาครับ
แหม
แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเรายอมก็ได้ คุณพวกคุณนั่งเต้นก็ได้
อ่า
อ่า
แต่ผมกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่พวกคุณต้องพันเปอร์เซ็นต์
ได้ ผมบิวได้
ได้
อ่า ผมแบบ
ได้ได้ได้แล้วแต่
ผมแอดได้
อ่า
ครับ อยู่ที่ใจ
เออ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว music มา เออโอเค เฮ้ย อันนี้ อันนี้มันปกติ เอาแบบพันเปอร์เซ็นต์ไปเลย เร็วอีก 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 เพลงไม่เร็วแต่ท่าต้องเร็วท่าเร็วเลยพันเปอร์เซ็นต์มา
มา
ยังไม่ถึงเท่านั้นอีกเหรอ
โปเตป้า
มา ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
เอ้ย โปเตป้าโอ้ย
โอเค น่ารักมา
นี่เปิดรูปป่ะครับเนี่ย
ก
โอปคอนมา
เปิดรูเปิดรู
เปิดรู
ได้ไหมอะ
นึกว่าเราร้องท่อนต่อ
รูมาก
โอปคอนเอง
ไปอยู่
ท่อน
อ๋ออยากอยากท่อนอยากอ่ะงั้น
ท่อนนี้ไม่มีละ
งั้นเอาเป็นแบบ a cappella เลยก็ได้อ่า
อ่า
ร้องเพลง
เอ้
Happy birthday Happy birthday to
โอ้
แหม
ครับ
พี่อาร์ต
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you To you
ชื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
ตัวน้อย
เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ไปโจะต้องโจะละอ้าว ไม่จบ
นี่ Happy Birthday ย้อนหลังนะ
ขอบคุณครับ
สองวันที่แล้วนะฮะ
ครับ
Happy birthday
สิบขวบแล้วนะพี่ไทย
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
น่ารักมาก
Birthday
เซอร์ไพรส์กันหน่อยนะฮะ มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน มาฮะ
Go go
เดี๋ยวให้ทุกคนได้ขยับทางด้านซ้ายมือตัวเองนิดนึงนะรบกวนขยับซ้ายมือนิดนึงฮะ
ได้ครับ
เชิญเลย เชิญเลยครับ แชร์ center กันหน่อย โอเค เออ วันคล้ายวันเกิดสองวันที่แล้ว วิดีโอ.